ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะแม่โอ๊ะ พระสูตรที่ 1 การตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด จับประเด็น ถ้าเกิดพ่อแม่ มารดาบิดาของเรา เราจะต้องเลี้ยงดูท่านอย่าง ด้วยสองบ่าของเราดูแลท่าน ก็คือการดูแลมีการอบกลิ่นอบตัวให้ท่าน ให้ ไม่มีกลิ่นเหม็น อาบน้ำให้นวดตัวให้ พาท่านไปขับอุจจาระปัสสาวะ โดยใช้ไหล่ของเราเป็นตัว พาหนะธรรม <laughs> แต่ว่านั่นก็ยังไม่ใช่หนทางที่จะให้นั่นยังไม่ใช่หนทางที่เป็นการตอบแทนคุณพ่อแม่อย่างสูงสุด หรือ ถ้าเรายกย่องพ่อแม่หรือ ยกย่องพ่อแม่ดูแลสืบทอดทรัพย์สมบัติ สืบทอดบนตระกูล นี่ก็ยังไม่ใช่หนทาง ที่การตอบแทนพ่อแม่อย่างสูงสุดเหมือนกัน การตอบแทนพ่อแม่อย่างสูงสุดก็คือ ถ้าพ่อแม่เป็นคนไม่มีศรัทธา ให้พ่อแม่มีศรัทธาพอมากขึ้น โดยการใช้ศีลสัมปทา ถ้าพ่อแม่ยังมีความตระหนี่ขี้เหนียวอยู่ ก็ให้พ่อแม่รู้จักเสียสละให้รู้จักให้การให้กับพ่อให้กับผู้คนอื่นๆ คือใช้ จาคะสัมปทา ถ้าพ่อแม่ยังผิดศีลอยู่ ก็สอนให้พ่อแม่รู้จักการมีศีลเพิ่มขึ้น โดยการใช้ศีลสัมปทา แล้วก็ข้อ 5 ถ้าพ่อแม่มีปัญญายังไม่มีปัญญาหรือปัญญาช้า ปัญญาน้อยก็ให้พ่อแม่สอนให้พ่อแม่รู้จักการพร้อมด้วยปัญญา มีปัญญาที่สมบูรณ์ โดยการใช้ปัญญาสัมปทา ถ้านี่คือการเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างสูงสุดนั่นเอง ขอบพระคุณเจ้าค่ะ